อาทิตย์นี้ จะแบ่งปันเรื่องรักษาชีวิตให้บริสุทธิ์สมกับเป็นเจ้าสาวของพระคริสต์ ก็คือการมีชีวิตที่บริสุทธิ์แล้วก็การรักษาชีวิตที่บริสุทธิ์ หน้าที่ทุกอย่าง ต้องฝึก หน้าที่ลูกเราก็ต้องฝึกเป็นลูกที่ดี เชื่อฟังฟังเสียงพ่อแม่เป็นลูกที่ดีที่จะไม่ทำให้พ่อแม่เสียใจหรือผิดหวัง ถ้าเป็นทหารเราก็ต้องฝึกฝึกฝนร่างกายฝึกความแข็งแกร่งฝึกทักษะต่างๆฝึกวินัยฝึกที่จะฟังเสียงผู้บังคับบัญชานะคะ แม่ครัวแม่ครัวก็ต้องฝึกอาหารทำให้อร่อยทำให้สะอาดทำให้ยังไงจะน่ารับประทานจัดยังไงให้น่ารับประทานนะคะทำให้เร็วทำให้สวยและทำได้หลายประเภท เจ้าสาวเหมือนกัน ทำยังไงเราจะบริสุทธิ์ การเป็นเจ้าสาวที่จะเข้าพิธีแต่งงานที่มีเจ้าบ่าวเจ้าสาวในในเชิงกายภาพ เมื่อเรารู้ว่าเราจะได้แต่งงานก่อนที่จะเป็นเจ้าสาวมันมีขั้นตอนในการเก็บตัว ทำให้ผิวสวยบ่มผิวบ่มผม หุ่นทุกอย่างถูกไหมคะที่จะให้สวยหมดจด เพื่อที่จะเป็นเจ้าสาวของเจ้าบ่าวของเราทีนี้เจ้าสาวในเชิงของคริสเตียน เจ้าบ่าวของเราคือ คือใครครับพี่น้อง เปรียบเทียบเป็น เราเป็นเจ้าสาวของพระคริสต์ถูกไหมคะคราวนี้เรามาดูว่า เราจะรักษาชีวิตให้บริสุทธิ์สมกับเป็นเจ้าสาวของพระคริสต์ได้อย่างไรในวิวรณ์บทที่สิบเก้าข้อแปด ทรงโปรดให้เจ้าสาวสวมผ้าป่านเนื้อละเอียดใสบริสุทธิ์เพราะผ้าป่านเนื้อดีนั้นได้แก่การประพฤติอันชอบธรรมของธรรมิกชน และมีอีกข้อหนึ่งในหนึ่งเปโตรบทที่หนึ่งข้อสิบหกดังที่มีพระวจนะเขียนไว้แล้วว่าท่านทั้งหลายจงเป็นคนบริสุทธิ์เพราะเราบริสุทธิ์จริงๆความบริสุทธิ์เป็นเรื่องเริ่มต้นเลยไม่ว่าเราจะเป็นอะไรก็ตามความบริสุทธิ์นี้จะนำหน้าเลย เพราะว่าในฐานะที่เราเป็นคริสเตียนเป็นลูกของพระเจ้าเนาะต่อให้เราประสบผลสำเร็จหรือเก่งกาจแค่ไหนก็ตามถ้าปราศจากความบริสุทธิ์มันก็ไม่มีค่าอะไร นะคะ วิวรณ์ที่พูดเอาไว้ว่าทรงโปรดให้เจ้าสาวสวมผ้าป่านเนื้อละเอียดใสบริสุทธิ์เพราะผ้าป่านเนื้อดีนั้นได้แก่การประพฤติอันชอบธรรมของธรรมิกชน ความบริสุทธิ์ภายใน วัดกันได้ตรงที่การประพฤติเราบอกว่าเราบริสุทธิ์เราก็รักษาชีวิตที่บริสุทธิ์พี่น้องทุกคนก็เออเราก็เต็มที่เต็มที่ที่จะไม่ทำบาปเต็มที่ที่จะเดินกับพระเจ้าเต็มที่จะให้ไฟเผา แต่ความบริสุทธิ์นั้นแสดงออกมาเป็นการประพฤติ การประพฤติดีพูดดีทำดี เป็นคนดี ทีนี้เรามาดูว่าทำอย่างไรเราจะมีชีวิตที่บริสุทธิ์ มีอยู่สองประการก็คือสารภาพบาปกับการที่ไม่ทำบาปอีก การที่จะมีชีวิตที่บริสุทธิ์อันที่หนึ่งก็คือ หนึ่งยอห์นบทที่หนึ่งข้อเก้าถ้าเราสารภาพบาปของเราพระองค์ทรงสัตย์ซื่อและเที่ยงธรรมก็จะทรงโปรดยกบาปของเราและจะทรงชำระเราให้พ้นจากการอาธรรมทั้งสิ้น เราจะรู้ได้ยังไงว่าเรามีบาปเราจะรู้ได้ยังไงว่าสิ่งไหนที่เราควรจะเอาออกหรือไม่เอาออก ไฟบริสุทธิ์ไฟบริสุทธิ์จะช่วยเราให้เรารู้ รู้ตัวเองรู้ความบกพร่องรู้ความอ่อนแอสะอิกสะเอียนตัวเอง ไฟจะช่วยให้เราบอกเราว่าสิ่งนี้มันไม่ถูกต้องเราจะรู้เราจะเริ่มรู้เริ่มต้นเลยว่าเราจะเราจะรู้ว่าอะไรคือข้อบกพร่องพอเรารู้ปุ๊บเราจะปั้มกับการอธิษฐานสารภาพกับพระเจ้าพระองค์ลูกเป็นคนขี้น้อยใจความน้อยใจมันเป็นอุปสรรคเหลือเกินพี่น้องอารมณ์นี้แหละที่มันมาทำให้เรามีความด่างพร้อย สารภาพบาปพระเจ้าสัตย์ซื่อและเที่ยงธรรมพระองค์จะทรงยกโทษบาปให้กับเราเราจะรู้ได้อย่างไรว่าเราบาปเรื่องอะไรหรือเราบกพร่องเรื่องอะไรหรืออะไรเป็นสิ่งที่อุปสรรคสำหรับเราเป็นสิ่งที่เราอ่อนแอที่สุดไฟบริสุทธิ์จะช่วยเราไฟจะเป็นกระจกจะสะท้อนตัวเรานะคะพี่น้อง เราเป็นคนที่ตัดสินใจที่จะสารภาพในสิ่งที่เราเห็นว่าโอ้ใช่ละพระองค์เรื่องนี้คือเรื่องที่ลูกบกพร่องลูกไม่อยากเป็นเหมือนเดิมลูกอยากเปลี่ยนใหม่ช่วยลูกด้วย อธิษฐานสารภาพบาปกับพระเจ้านะคะอันที่หนึ่งอันที่สองไม่ทำบาปอีก อยู่ในยอห์นบทที่ห้าข้อสิบสี่ภายหลังพระเยซูได้ทรงพบคนนั้นในบริเวณพระวิหารและตรัสกับเขาว่านี่แน่เจ้าหายโรคแล้วอย่าทำบาปอีกมิฉะนั้นเหตุร้ายกว่านั้นจะเกิดขึ้นกับเจ้าพระคัมภีร์ตอนนี้ เป็นตอนที่มันจะมีชายที่เป็นง่อยที่นอนอยู่แค่รอการรักษา ปีแล้วปีเล่าก็ไม่ได้ไม่ได้ลงที่สระสักทีค่ะแล้วก็พระเยซูก็มาเจอแล้วก็ถามว่าอยากหายไหม เขาก็บอกว่าอยากหาย แต่ไม่มีใครที่จะอุ้มข้าพเจ้าไปที่บ่อนั้นเลย อันนี้คือเหตุผลของชายง่อยคนนั้นแต่พระเยซูก็มองว่าโอ้เขาก็อยู่หลายปีละก็เลยบอกว่า จงลุกขึ้นและถือแคร่เจ้าไปเถอะ นี่แน่เจ้าหายโรคแล้ว และอย่าทำบาปอีก การที่เราจะมีชีวิตที่บริสุทธิ์ อันแรกเมื่อกี้ที่ผ่านไปก็คือสารภาพบาป อ่ะเราจะสารภาพบาปเราจะรู้ว่าเราบาปอะไรไฟจะเป็นตัวช่วยเรา ว่าเรื่องนั้นเรื่องนี้นะลูกไม่ต้องน้อยใจนะเรื่องนี้เรื่องนี้อ่ะเรารู้ใช่ไหมพอเรารู้ปุ๊บเราคุยกับพระเจ้าพระเจ้าจะให้เราบริสุทธิ์นะคะพี่น้องแล้วก็อย่าทำบาปอีกก็คือการรักษาชีวิตการกลับใจใหม่การระวังระวัย เราจะระวังเราไว้เราจะรักษาชีวิตได้ด้วยกำลังของเราเองมันก็ไม่ได้มันก็จะเผลออยู่เรื่อยๆเผลอที่จะทำอยู่เรื่อยๆเผลอที่จะน้อยใจอยู่เรื่อยๆเผลอที่จะใจร้อนอยู่เรื่อยๆ เผลอที่จะ โกรธอยู่เรื่อยๆทำไมเป็นแบบนั้นอีกแล้วทำไมไม่ดีสักทีหัวใจของเรามันจะเผลอกลับไปเป็นคนเดิมนี่คือการอย่ากลับไปทำบาปอีกการที่เราจะไม่ทำบาปอีกคือวิธีการที่เราจะต้องรักษาชีวิตให้เราตระหนักว่า ร่างกายนี้เป็นวิหารเป็นบ้านเราไม่มีสิทธิ์เป็นที่สถิตของพระวิญญาณบริสุทธิ์พระวิญญาณบริสุทธิ์อยู่กับเรา พระองค์จะอยู่กับเราต่อเมื่อเราบริสุทธิ์เราพยายามกลับใจใหม่พี่น้องพยายามเรื่อยๆเรื่อยๆพระองค์รู้ดีและพระองค์จะเป็นผู้ที่ช่วยเราช่วยเราให้เราบริสุทธิ์จริงๆย้อนขึ้นไปที่ข้อหนึ่งอีกตกไปที่ว่าจริงๆอ่ะเราอ่ะได้รับการชำระบาปแล้วโดยโลหิตของพระเยซูโดยการไปถูกตรึงบนไม้กางเขนอันนี้คือโดยนิตินัยเราบริสุทธิ์เราปราศจากบาปทั้งสิ้นแต่โดยพฤตินัยเรายังอยู่และเราต้องสารภาพอยู่ทุกวันทุกวันเหมือนการอาบน้ำและในวันหนึ่งเราจะบริสุทธิ์หมดจดต่อเมื่อพระเยซูพระคริสต์เสด็จกลับมาวันนั้นเราจะเป็นเจ้าสาวที่บริสุทธิ์ เราจะเปลี่ยนใหม่ทุกอย่าง นะคะทำอย่างไรจะมีชีวิตที่บริสุทธิ์ก็คืออันที่หนึ่งก็ สารภาพบาปอันที่สองไม่ทำบาปการไม่ทำบาปคือการรักษาชีวิตนะคะแล้วก็อีกข้อหนึ่งเหตุผลที่เราต้องรักษาชีวิตให้บริสุทธิ์มีอะไรบ้างทำไมเราต้องรักษาชีวิตให้บริสุทธิ์ก็ในเมื่ออยู่ในโลกก็สกปรกบ้างเล็กๆน้อยๆก็ไม่น่ามีปัญหาน่าจะใช้ชีวิตไปได้เลยไม่ต้องมายุ่งยากไปเลยคิดอย่างนี้ได้ไหมคะพี่น้อง ไม่ได้นะคะ เราจำเป็นต้องบริสุทธิ์และเหตุผลที่ต้องบริสุทธิ์มีอยู่หลายประการถ้าไม่จบก็ต่อเป็นอาทิตย์หน้านะคะค่ะอันที่หนึ่งอยู่ในยากอบบทที่สามข้อสิบเจ็ดแต่ปัญญาจากเบื้องบนนั้นบริสุทธิ์เป็นประการแรกแล้วจึงเป็นความสงบสุขสุภาพและว่าง่ายเปี่ยมด้วยความเมตตา และผลที่ดีไม่ลำเอียงไม่น่าซื่อใจคดอันที่หนึ่งเป็นสิ่งแรกสิ่งสำคัญประการแรกที่เราจะต้องทำก็คือการมีชีวิตที่บริสุทธิ์ปัญญาจากเบื้องบนหมายถึงอะไรคะพี่น้อง อธิบายแบบง่ายๆโลกนี้เราทำอะไรก็ตามด้วยเหตุผลของความปรารถนาของเนื้อหนังของเหตุผล ของระบบโลกหรือแม้กระทั่งความบาปของเราเอง อันนี้คือโลกที่เราสารวนอยู่ทุกวันนี้ที่เราต้องทำมาหากินเพราะเราต้องมีบ้านเพราะข้างๆบ้านเขาก็มีบ้าน เราต้องทำธุรกิจเราต้องเราต้องสวยเพราะคนนั้นก็สวยเราต้องขับรถที่มันดีกว่าเขาหน่อยเพราะคนนั้นเขาขับรถยี่ห้อนั้นแล้วเราต้อง ต้องต้องดีกว่าเขาหน่อยอันนี้คือปัญญาที่อยู่ในโลก แต่ปัญญาเบื้องบนเหมือนคุณบัวเขียวทำยาไม่ได้คิดที่จะขายเอากำไรแล้วเอาเงินมาเยอะๆเพื่อที่จะซื้อที่เยอะๆสร้างอาคารใหญ่ๆแล้วก็มีบริวาร ทำเพราะว่าถ้าจะพูดเป็นเหตุผลก็เขียนไม่ได้แต่ลึกๆเรียกร้องให้ทำลึกๆพอได้ทำแล้วมันเกิดสันติสุขมันเกิดชีวิตอยู่ภายในตัวเรามันแลกกับเงินไม่ได้แต่เรารู้สึกว่าข้างในมัน ข้างในมันมันมันเป็นอะไรที่ ใช้คำพูดอะไรดีพี่น้องเพราะระดับสวรรค์น่ะระดับลึกน่ะมันไม่มีถ้อยคำ ปัญญาจากเบื้องบนนั้นบริสุทธิ์เป็นประการแรกแล้วจึงเป็นความสงบสุขมันเป็นความสงบสุขความสุภาพและความว่าง่ายเปี่ยมด้วยความเมตตาและผลที่ดี ผลที่ดีอันนี้คือเป็นสิ่งที่ออกมาภายนอก ออกมาภายนอกแต่ข้างในเรารู้แหละมัน มันเหมือนอะไรที่มันกำลังเติบโตแล้วมันกำลังออกออกมาแล้วมันแล้วเราก็เก็บเกี่ยวสันติสุขเก็บเกี่ยว ความภายในที่มันที่มันล้ำลึกที่มันไม่สามารถที่จะอธิบายได้ ใช่ไหมคะ ขอบคุณพระเจ้าเนาะค่ะ ปัญญาจากเบื้องบนถ้าจะใช้คำพูดก็ได้ประมาณว่า เป็นการประพฤติที่ดีที่สุดเลือกที่จะประพฤติดีที่สุดพูดให้ดีที่สุด เป็นความจริง เป็นสิ่งที่เลิศเอาอย่างนี้ดีที่สุดก็ยังไม่ใช้คำว่าเลิศ ไพบูลย์เป็นการเป็นความไพบูลย์ ปัญญาจากเบื้องบนเมื่อเราเป็นคริสเตียน เมื่อถ้อยคำของพระเจ้าพูดแบบนี้ว่าให้เรารักเพื่อนบ้านเหมือนรักตัวเอง มันต้องเป็นการกระทำแสดงออกรักเฉยๆรักอยู่ข้างในเต็มล้นเต็มล้นแต่ไม่แสดงออก มันไม่สมบูรณ์ นะคะพี่น้อง อันที่สองในเอเฟซัสบทที่หนึ่งข้อสี่ในพระเยซูคริสต์นั้นพระองค์ได้ทรงเลือกเราไว้ตั้งแต่ก่อนที่จะทรงเริ่มสร้างโลกเพื่อเราจะบริสุทธิ์และปราศจากตำหนิในสายพระเนตรของพระองค์ บริสุทธิ์เพราะ เป็นพระประสงค์ของพระเจ้าพระเจ้าต้องการให้เราบริสุทธิ์พระเจ้าทรงเลือกเราตั้งแต่ เราอยู่ในครรภ์มารดา เลือกมาเพื่ออะไรเลือกมาเพื่อให้เราบริสุทธิ์ เลือกมาเพื่อให้เรามีความรักและเป็นความรักที่บริสุทธิ์และความรักตรงนี้ถ้าเรารักได้ถึงจุดจุดหนึ่งมันจะไม่ได้อยู่แค่นั้นแล้วมันจะไม่จบ มันจะเป็นหนังสือจิตการของเรา เราไม่รู้หรอกว่าวันนี้ดูเหมือนก้าวแต่ละก้าวก็ยังลำบากแล้วพระองค์จะทำอะไรกับลูกผู้เล็กน้อยและคนบาปอย่างลูกได้ แต่มันมีการเคลื่อนการเคลื่อนมันเคลื่อนช้าๆแต่มันมันเห็นผลมันเปลี่ยนมันเปลี่ยนมันเปลี่ยน ขอบคุณพระเจ้าชีวิตของเราก็เหมือนกันแรกๆเราเป็นคริสเตียนที่สกปรก แต่พอเราได้รับไฟพระวิญญาณเราถูกเผาเราเริ่มบริสุทธิ์มากขึ้นมากขึ้นข้างในเราบริสุทธิ์มากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น บ่งบอกถึงความสวยความสวยความสวยของทุกคนที่เปล่งออกมาข้างนอก ไม่ธรรมดาพระเจ้ายิ่งใหญ่ ขอบคุณพระเจ้า ค่ะ บริสุทธิ์เพื่ออะไรบริสุทธิ์เพราะว่าเป็นพระประสงค์ของพระเจ้าพระเจ้าทรงเลือกเราเลือกเรามาเพื่อให้เราบริสุทธิ์พี่น้องจำไว้นะคะพี่น้องพระองค์มีพระประสงค์ในชีวิตของเราเราไม่ใช่จะทำอะไรกับตัวเองได้ง่ายๆนะคะการที่เราจะบริสุทธิ์เราก็ต้องใช้ชีวิตที่ ไม่เหมือนเดิมจากที่มีสังคม จากที่มีเวลาต้องไปจ้องหน้าทีวีจากที่มีเวลาต้องไปฟังอะไรบางอย่างที่มันที่มันไม่ใช่ฝ่ายวิญญาณเราต้องลดลดค่อยๆลดลงทีละนิดทีละนิด การดูข่าวในทีวีการดูละคร เราจะรู้ตัวเลยว่าเวลาเราไปนั่งฟังใครพูดอะไรก็ตามที่ไม่ไม่ใช่ฝ่ายวิญญาณ ความยากลำบากความเจ็บช้ำระกำใจใครเป็นคนทำเขาบ้างอะไรเนี่ยเขาก็จะไม่ได้ดูตัวเองซึ่งซึ่งตัวข้าพเจ้าก็เคยเป็นเมื่อก่อนเวลาเล่าหรือแชร์ชีวิตให้คนอื่นฟังก็จะไม่ได้มองว่าตัวเองไม่ดีแต่จะมองว่าคนนี้ไม่ดีคนนี้ มองก็ไม่เห็นตัวเองใช่ เรามองแต่คนอื่นเป็นแบบนั้น ขอบคุณพระเจ้าเนาะ อันที่สามอยู่ในมัทธิวบทที่ห้าข้อที่แปดบุคคลผู้ใดมีใจบริสุทธิ์ผู้นั้นเป็นสุขเพราะว่าเขาจะได้เห็นพระเจ้า สดุดีบทที่ยี่สิบสี่ข้อสามถึงข้อสี่ผู้ใดจะขึ้นไปบนภูเขาของพระเจ้าและผู้ใดจะยืนอยู่ในวิสุทธิสถานของพระองค์คือผู้ที่มีมือสะอาดและใจบริสุทธิ์ผู้ที่มิได้ปลงใจในสิ่งเท็จและมิได้สาบานอย่างหลอกลวง มีชีวิตที่บริสุทธิ์เพื่อที่จะได้อยู่กับพระองค์ บุคคลผู้ใดมีใจบริสุทธิ์ผู้นั้นจะเห็นการได้เห็นคือการได้อยู่ด้วยกันการได้มีความสัมพันธ์กัน พระเจ้าบริสุทธิ์เปรียบเทียบแบบนี้นะคะพี่น้องมีคู่รักหนุ่มสาวรักกันมาก แล้วก็มี มีแพลนที่จะแต่งงานกัน คราวนี้จะเปรียบเทียบให้พี่น้องเห็นความบริสุทธิ์กับความสกปรก ว่าที่เจ้าสาวเป็นคนที่ขี้เกียจสีฟันไม่สีฟัน น้ำก็ไม่อาบ ผมก็ไม่หวี สกปรกคือเป็นเดือนๆก็ก็ไม่อาบอะไรเงี้ยตัวเขาก็จะเขลอะไปด้วยไคลเนาะเจ้าบ่าวรักไหมรักแต่ไม่อยากเข้าใกล้ รักเจ้าสาวนะคะเพราะเขารักกันอ่ะจินตนาการตามนะคะพี่น้องค่ะ เจ้าบ่าวก็จะค่อยๆออกห่างทีละนิดทีละนิดแต่ถามว่ารักไหมยังรักอยู่ แต่ไม่อยากอยู่ใกล้ เหมือนกันพระเจ้าสะอิกสะเอียน คนที่ทำบาปคนที่ไม่กลับใจใหม่ แต่พระองค์รักคนบาป คนบาปที่พยายามที่อยากกลับใจใหม่อยากเปลี่ยนแปลงตัวเอง อยากไปให้ถึงมาตรฐานของพระเจ้า นึกภาพออกเนาะ เจ้าสาวไม่อาบน้ำเลยเจ้าบ่าวเนี่ยก็ได้แต่อยู่ห่างๆคือไม่มีโอกาสได้สัมพันธ์กันเลยเพราะว่าสกปรกเหลือเกิน พระเจ้าก็มองคริสเตียนที่ยังทำบาปอยู่และไม่ยอมกลับใจใหม่เกิดความรักแต่อยู่ห่างๆไม่เข้าใกล้ พลาดโอกาสเนาะพี่น้อง ขอบคุณพระเจ้า การสัมผัสพระเจ้านี้เราสัมผัสได้ได้หลายวิธีพระองค์เข้ามาทำงานในหัวใจของเราเกิดความสงบเกิดความชื่นบานเกิดสันติสุขเกินความเข้าใจนั่นคือการสถิตที่อยู่ภายในบางครั้งพระองค์มาแตะที่เราเวลาเรารับไฟอ่ะพี่น้อง เราจะรู้สึกสัมผัสเหมือน ใช่ไหมคะ หรือบางคนได้กลิ่นหอมที่ห้องประชุมเราหลายคนนะคะได้กลิ่นหอมนี่คือการสัมผัสของพระเจ้า บางคนมีคนเป็นพยานมีเสียงเสียงในขณะที่นมัสการพระเจ้ามันเปียโนมีกลองมีกีตาร์เนาะ แล้วก็มีแค่นั้น แต่มันจะมีเสียงเหมือนเสียงแตรเสียงแตรที่ก้องกังวานใสโดดออกมาได้ยินใช่ไหมลูกมีอีกคนนึงได้ยินได้ยินใช่ไหมคะอู้ขอบคุณพระเจ้าพระเจ้าน่ารักมาก
เสียงเหมือน
ขอบคุณพระเจ้า
เหมือนกับสวรรค์เปิดออกอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ คนก็เลยลุกขึ้นมาดูว่าอาจารย์เป่าเขาสัตว์หรือเปล่าหรือมีใครมาเป่าแต่พิเศษที่นอกเหนือจากชิ้นดนตรีที่เรามีอยู่แต่มันไม่ใช่ เห็นไหมคะพี่น้องเราสัมผัสพระเจ้าพระเจ้าสำแดงให้เราเห็นพระเจ้ามีจริง เพียงแต่เราต้องรักษาความบริสุทธิ์ยิ่งเราบริสุทธิ์มากยิ่งขึ้นเราจะสัมผัสพระเจ้าได้หลายมิติหลายวิธีหลายทาง ไม่นินทาไม่พูดถึงบุคคลที่สามไม่ไม่แสดงออกในด้านที่มันเป็นเนื้อหนัง ในด้านที่มันเป็นอารมณ์ แรกๆมันจะยากหน่อยเข้าใจไม่ว่ากันแต่ขอให้เราเพียงแต่ว่าเริ่มต้นตั้งใจตั้งใจที่จะไม่เป็นเหมือนเดิม ขอบคุณพระเจ้า ความบริสุทธิ์มีความล้ำลึกจริงๆ พอเราบริสุทธิ์ได้เป็นความสวยงามไม่มีอะไรเทียบได้ อันต่อไป ในหนึ่งเปโตรบทที่หนึ่งข้อสิบหกดังที่มีพระวจนะเขียนไว้แล้วว่าท่านทั้งหลายจงเป็นคนบริสุทธิ์เพราะเราบริสุทธิ์ เอเฟซัสบทที่สี่ข้อยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่ท่านจงทิ้งตัวเก่าของท่านซึ่งคู่กับวิถีชีวิตเดิมนั้นเสียอันจะเสื่อมเสียไปสู่ความตายตามตัณหาอันเป็นที่หลอกลวงและจงให้วิญญาณจิตของท่านเปลี่ยนใหม่ และให้ท่านสวมสภาพใหม่ซึ่งทรงสร้างขึ้นใหม่ตามแบบอย่างของพระเจ้า ในความชอบธรรมและความบริสุทธิ์แท้จริงนะคะ บริสุทธิ์เพื่อจะเป็นเหมือนพระองค์ ท่านทั้งหลายจงบริสุทธิ์เพราะเราบริสุทธิ์พระเจ้าบริสุทธิ์พระองค์ก็อยากให้ลูกของพระองค์คุณอยากให้ลูกเป็นคนดีอยากให้ลูกเป็นคริสเตียนที่เติบโต แล้วก็เป็นเด็กที่น่ารักเชื่อฟังถูกไหมคะพระเจ้าก็เหมือนกันพระเจ้าอยากให้เราทุกคน มาถึงความบริสุทธิ์อยากทำให้เราบริสุทธิ์ พี่น้องเคยมีใครที่อยู่ในดวงใจที่อู้คนนี้นี่ประทับใจมากจะเป็นดาราหรือนักร้องก็ได้มีไหมคะเขาเรียกว่าไอดอลใช่ไหมคะถ้าเราชอบคนคนนี้นะเราจะดูวิธีพูดของเขาเราจะดูวิธีแต่งตัวของเขาเราจะดูว่าเขาทำอะไรแล้วเราอยากเลียนแบบเขาเราอยากเป็นเหมือนเขาเอเมนไหมคะพระเจ้าเหมือนกันพระเจ้าดียังไงเราจะศึกษาพระเจ้าเราอยากรู้พระเจ้าว่าพระเจ้านี่มีบุคลิกยังไงมีความรักมีความดีงามมีความบริสุทธิ์ยังไงและเราอยากเป็นเหมือนพระองค์เราก็อยากเลียนแบบพระองค์ การเลียนแบบคือเลียนแบบพระเยซูถ้าพี่น้องได้ไปอ่านพระคัมภีร์อ่าตั้งแต่มัทธิวไปจน สุดท้ายเลย เป็นลักษณะที่พระเยซูรับใช้อยู่กับสาวกพูดกับสาวกเวลาเจอปัญหาพระองค์ตอบยังไงพระองค์มีท่าทียังไงพระองค์พูดแค่ไหน เราจะเป็นเหมือนพระองค์ ขอบคุณพระเจ้าเนาะความบริสุทธิ์ก็เป็นสิ่งสำคัญพระเจ้าเป็นผู้บริสุทธิ์พระเจ้าจะไม่ไม่รับอะไรที่มันมีตำหนินะพี่น้องอะไรที่เราทำถ้าเราทำด้วยหัวใจที่เต็มไปด้วยความรักและบริสุทธิ์ใจคำว่าบริสุทธิ์ใจคือไม่มีเงื่อนไขไม่มีผลประโยชน์ไม่ได้ทำเพื่อที่จะเอาหน้าหรือไม่ได้ทำเพื่อที่จะให้คนอื่นชมเราไม่ได้ทำเพื่อที่จะแข่งกับคนข้างข้างอะไรอย่างเงี้ยคือคือมันจะไม่มีเรื่องราวเหล่านี้คำว่าบริสุทธิ์คือบริสุทธิ์แท้คือพระเจ้าเท่านั้นเลยทำเพื่อพระองค์ อันนี้คือความบริสุทธิ์แท้ถ้ารักก็รักบริสุทธิ์รักก็จะรักเพราะทำไมถึงรักรักด้วยความบริสุทธิ์ไม่ได้มีเหตุผลที่ที่รักเพราะรักก็คือรักนั่นคือความบริสุทธิ์ถูกไหมคะถ้าเป็นมนุษย์รักไม่ได้เพราะว่านิสัยไม่ดีพูดพูดเสียงดังไปหรือว่าใจร้อนเป็นคนใจร้อนไม่น่ารักเพราะฉะนั้นจะไม่รัก แต่หัวใจของเราที่ถูกชำระแล้วด้วยไฟเป็นหัวใจที่บริสุทธิ์ความบริสุทธิ์ที่พูดในเรื่องของเจ้าสาวเพราะว่าเจ้าสาวคือต้องเตรียมตัวเองให้บริสุทธิ์เราเป็นคริสเตียนในฐานะที่เราเป็นคริสเตียนในวันหนึ่ง พระคริสต์จะมาเสด็จมารับเราเราก็ต้องทำชีวิตของเราให้บริสุทธิ์เอเมนนะคะพี่น้องค่ะ ประการต่อไปหนึ่งทิโมธีบทที่สี่ข้อสิบสองอย่าให้ผู้ใดหมิ่นประมาทความหนุ่มแน่นของท่านแต่จงเป็นแบบอย่างแก่คนที่เชื่อทั้งปวงทั้งในทางวาจาและการประพฤติในความรักความเชื่อ และในความบริสุทธิ์ บริสุทธิ์เพื่อเป็นแบบอย่าง เมื่อเรามาเป็นคริสเตียนประการหนึ่งที่เราจะต้องเติบโต บริสุทธิ์เพื่อเป็นแบบอย่าง ถ้อยคำตัวนี้เปาโลสอนทิโมธี ทิโมธีนี่มีอายุน้อย บางครั้งเนี่ยโอกาสดีมากเลยได้มาเจอไฟในอายุน้อยๆถ้าเราพัฒนาชีวิตของเราเติบโตกับพระเจ้ารักษาชีวิตที่บริสุทธิ์ อย่าให้ผู้ใดหมิ่นประมาทความหนุ่มแน่นคริสเตียนส่วนใหญ่จะมองกันที่ อ่าอุ๊ยอายุยังน้อยอยู่คงไม่เก่งหรอก ถูกไหมคะเราจะมองว่าเออคนที่เป็นศิษยาภิบาลต้องอายุเยอะๆแล้วก็ทุกอย่างก็มันจะยอมรับได้ง่ายแต่แท้ที่จริงอายุน้อยแต่ประกอบด้วยความรักความเชื่อความบริสุทธิ์มีการเจิมที่สูง เปาโลบอกทิโมธีทิโมธีอายุน้อยสอนทิโมธี คนที่อายุน้อยๆเราสามารถที่จะเติบโตและมีชีวิตที่บริสุทธิ์เมื่อคนใหม่เข้ามา เขาอาจจะมีอายุมากกว่าเราเขาอาจจะเป็นคริสเตียนที่มี อายุงานยี่สิบปีสามสิบปีมากกว่าเรา เราสามารถที่จะ แบ่งปัน เราสามารถที่จะเป็นแบบอย่างให้เขาได้ ขอบคุณพระเจ้า บริสุทธิ์เพื่อพระเจ้าจะทรงใช้เรา นะคะเนี่ยมาถึงตรงนี้ละสองทิโมธีบทที่สองข้อยี่สิบเอ็ดถ้าผู้ใดชำระตัวให้พ้นจากสิ่งที่ไม่มีค่าเขาก็จะเป็นภาชนะที่มีค่าซึ่งชำระให้บริสุทธิ์แล้วเหมาะที่เจ้าของเรือนจะใช้ให้เป็นประโยชน์พร้อมกับการดีทุกอย่าง ในห้องครัว มีภาชนะหลากหลายรูปแบบมีแก้วมีจานมีชามหลากหลายรูปแบบ ถ้าภาชนะเหล่านั้นที่ถูกล้างแล้วสะอาดแล้ว รอเจ้าของที่จะหยิบไปใช้เหมือนกันเราทุกคนรักษาชีวิตให้บริสุทธิ์เพื่อที่เราจะเป็นผู้ที่รับใช้พระเจ้าค่ะเราบริสุทธิ์ให้พระเจ้าเห็นให้พระเจ้าเห็นความบริสุทธิ์ของเราเหมือนภาชนะที่อยู่ในในห้องครัวที่มันมีหลากหลาย ทุกภาชนะที่ถูกคว่ำถูกวางเอาไว้ รอเจ้าของที่จะหยิบทุกคนก็ต้องอวด แสงตัวเองอวดความสะอาดของตัวเองเพื่อให้เจ้าของนั้นหยิบไปใช้ไม่ได้ไม่ได้ที่จะอวดกันเพื่อที่จะแข่งกันนะคะพี่น้องต่างคนต่างรักษาชีวิตของตัวเอง เพื่อพระเจ้าจะทรงใช้เราลูกาบทที่หนึ่งข้อเจ็ดสิบสี่ถึงเจ็ดสิบห้าเมื่อเราทั้งหลายพ้นจากมือศัตรูของเราแล้วจะทรงโปรดให้เราปรนนิบัติพระองค์โดยปราศจากความกลัวด้วยความบริสุทธิ์และด้วยความชอบธรรมจำเพาะพระพักตร์พระองค์ตลอดชีวิตของเรา เราจะบริสุทธิ์ได้ ผ่านการชำระเราจะบริสุทธิ์ได้อีกประการหนึ่ง พ้นจากมือของศัตรูศัตรูของเราคือใครคะพี่น้อง ผีมารซาตานค่ะ เมื่อไหร่ที่เราชนะ ผีมารซาตานคำสาปแช่งไม่สามารถมีผลอะไรในชีวิตของเราได้แล้วนั่นเราบริสุทธิ์แท้เลย ค่ะ ทีนี้พี่น้องเข้าใจหรือยังว่าทำไม การที่เราเข้ามาในโบสถ์ทำไมเรายังต้อง มานั่งเรียน มานั่งรับไฟ การรับไฟเป็นการชำระให้เราบริสุทธิ์บริสุทธิ์ เมื่อเราบริสุทธิ์ในระดับหนึ่ง ลึกๆวิญญาณบางอย่างที่เราตกเป็นทาสมันจะค่อยๆเราจะชนะทีละนิดทีละนิดทีละนิดวิญญาณที่คุมขังเราอยู่อะไรบ้างที่เรายังไม่ชนะพระเจ้าจะเปิดเผยให้เรารู้ทีละเรื่องทีละเรื่องและเราก็จะชนะทีละเรื่องทีละเรื่อง เมื่อเราถูกชำระแล้วแล้วเราชนะ ชนะศัตรูของเราในที่นี้คือชนะผีมารซาตานชนะคำสาปแช่งคำสาปแช่งจากบรรพบุรุษคำสาปแช่งจากวิญญาณลักฆ่าและทำลายที่มันรบกวนเราไม่ว่าเราจะไปอยู่ที่ไหนบางครั้งมันมันกระโจนมันแอคแท็กเรามันเข้าหาเราเพราะเรายังไม่มีวิธียังไม่รู้วิธีที่จะป้องกันตัวเอง นี่ไง เวลาเข้ามาที่นี่อาจารย์บอกว่าอยู่เฉยๆก่อนไม่เป็นไรมารับไฟมารับคำสอนมารับการเรียนรู้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆ พอถึงจุดจุดหนึ่งพอเรามีชัยชนะแล้ว เราบริสุทธิ์เพื่อพระเจ้าจะทรงใช้เราวันนั้นพระเจ้าจะใช้เราเองเรามีหน้าที่รักษาชีวิตให้บริสุทธิ์ การรักษาชีวิตที่บริสุทธิ์มันก็มีหลายมิติเนาะแต่ที่เราเรียนมาก็คือการการสารภาพบาปการไม่กลับไปทำบาปอีก หัวใจจริงๆเพื่อพระเจ้าจะทรงใช้เรา ขอบคุณพระเจ้าเนาะค่ะ เอเมนฮาเลลูยา ขอบคุณพระเจ้า